สำหรับวันนี้มาติดตามเหตุการณ์วิกฤตที่เรียกได้ว่าอันตรายที่สุด โดยคุณสุวิทย์เมสินทรีย์เตือนวิกฤตอาหารโลก Global Food Crisis หลังความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยสถาบัน Peterson Institute for International Economics เผย สิบสี่ ประเทศที่มีนโยบายห้ามส่งออกอาหาร มุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารเฉพาะตัว หรือ Food Protectionism เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่า Facebook ของดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ระบุถึงสถานการณ์วิกฤตอาหารโลกที่กำลังรุนแรงขึ้น โดยได้รวบรวมจากแหล่งข้อมูลต่างๆ อาทิสถาบัน Peterson Institute for International Economics หรือ พี ไอ ไอ อี ที่ระบุว่าปัจจุบันมีประเทศที่มีนโยบายห้ามส่งออกอาหาร สิบสี่ ประเทศ ได้แก่ หนึ่ง อาร์เจนตินา ห้ามส่งออกน้ำมันถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาร์เจนตินายังเป็นผู้ส่งออกเนื้อวัวรายใหญ่อันดับ ห้า ของโลก จำกัดการส่งออกเนื้อวัวยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาคือแอลจีเรีย ห้ามส่งออกพาสต้า เมล็ดข้าวสาลี น้ำมันพืช น้ำตาล สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถัดมาคืออียิปต์ห้ามส่งออกน้ำมันพืช ข้าวโพด สิ้นสุดวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้าวสาลี แป้งสาลี น้ำมันพืช ถั่วเลนทิล พาสต้า ถั่ว สิ้นสุดวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อินโดนีเซียห้ามส่งออกน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มจากเมล็ดปาล์ม สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิหร่านห้ามส่งออกมันฝรั่ง มะเขือม่วง มะเขือเทศ หัวหอม สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาซัคสถานห้ามส่งออกข้าวสาลี แป้งสาลี สิ้นสุด สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โคโซโวห้ามส่งออกข้าวสาลี ข้าวโพด แป้งสาลี น้ำมันพืช เกลือ น้ำตาล สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถัดมาคือตุรกี ห้ามส่งออกเนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อแพะ เนย น้ำมันประกอบอาหาร สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยูเครนห้ามส่งออกข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ข้าวฟ่าง น้ำตาล สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัสเซียห้ามส่งออกน้ำตาล เมล็ดทานตะวัน สิ้นสุด สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้าวสาลี แป้งเมสลิน ข้าวไรซ์ ข้าวบาเล่ ข้าวโพด สิ้นสุด สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เซอร์เบียห้ามส่งออกข้าวสาลี ข้าวโพด แป้งสาลี น้ำมันพืช สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตุนิเซียห้ามส่งออกผัก ผลไม้ สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คูเวตห้ามส่งออกผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่ ธัญพืช น้ำมันพืช สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า อินเดียประกาศห้ามส่งออกข้าวสาลี โดยดอกเตอร์สุวิทย์ระบุว่าปัญหาปากท้องถือเป็นปัญหาต้นๆที่ส่งผลต่อคุณภาพของชีวิตประชากร วิกฤตราคาอาหารแพงถือเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทั่วทั้งโลกต่างเผชิญอยู่ขณะนี้ เนื่องจากราคาอาหารเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ โดยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ส่อให้เห็นถึงวิกฤตราคาอาหารแพงทั่วโลก โดยจากรายงาน เอฟ เอ โอ ระบุว่าดัชนีราคาอาหาร Food Price Index ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดการเปลี่ยนแปลงรายเดือนของสินค้าอาหารและโภคภัณฑ์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดทั่วโลก ได้แก่ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มธัญพืช ผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อสัตว์ น้ำมันพืช และน้ำตาล มีค่าเฉลี่ยในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ด จากระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้า เทียบกับเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ซึ่งถือเป็นเดือนที่สี่ ที่ดัชนีเพิ่มสูงขึ้น และยังเป็นระดับที่พุ่งสูงขึ้นสูงสุดในรอบ สิบ ปีอีกด้วย ซึ่งหากพิจารณารวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ดัชนีที่ว่านั้นจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถือเป็นระดับที่สูงที่สุด นับตั้งแต่แตะระดับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือ สิบ ปีก่อน โดยราคาในกลุ่มธัญพืชและผลิตภัณฑ์จากนม เป็นกลุ่มที่ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุด ตามมาด้วยน้ำตาล ในขณะที่ราคาเนื้อสัตว์และน้ำมันพืชในเดือนพฤศจิกายน ลดลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนหน้านี้ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ เอ โอ เผยว่าดัชนีราคาอาหารในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกุมภาพันธ์ในปีเดียวกัน และราคาอาหารพุ่งขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามดัชนีราคาอาหารโลกของ เอฟ เอ โอ โดยราคาอาหารที่แพงขึ้นนำมาสู่ความไม่มั่นคงด้านอาหาร หรือ Food Insecurity เมื่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้พุ่งสูงขึ้น เช่น ข้าว ขนมปัง เนื้อสัตว์ นม ไข่ ซึ่งนั่นแปลว่าประชาชนต้องหักส่วนรายได้เพื่อมาใช้จ่ายในส่วนนี้มากขึ้น สำหรับประเทศที่ค่าครองชีพมีความสอดคล้องกัน อาจส่งผลกระทบบ้างเล็กน้อยประปราย แต่ในประเทศรายได้น้อยนั้น ได้รับผลกระทบอย่างมาก เพราะการซื้ออาหารคิดเป็นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายครัวเรือนทั้งหมด จากข้อมูลของธนาคารโลก ระบุว่าผู้คน สิบ ล้านคนถูกผลักให้เข้าสู่ความยากจนขั้นรุนแรงทั่วโลก สำหรับราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นทุกๆเปอร์เซ็นต์ โดยการที่ราคาอาหารสูงขึ้น แต่ประชาชนยังมีรายได้เท่าเดิมหรือว่าน้อยลง ย่อมส่งผลโดยตรงต่อการเข้าถึงอาหาร และนำไปสู่ปัญหาความอดอยาก และขาดสารอาหาร ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการทางร่างกาย สติปัญญาของประชากร โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศรายได้ต่ำ และรายได้ปานกลาง เฉพาะในประเทศเอเชียแปซิฟิก เอฟ เอ โอ ระบุว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตอาหารแพงและการขาดแคลนอาหารมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน และยังมีคนที่เป็นโรคขาดสารอาหารที่เรียกว่าโรคผอมแห้งมากถึง สี่สิบ ล้านคน เพิ่มจาก สามสิบเอ็ด ล้านคนเมื่อปีที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์ระบุว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของการเกิดวิกฤตที่เรียกว่า The Great Food Shortage หรือภาวะขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ของโลก และในหลายประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ความไม่มั่นคงด้านอาหารเป็นสาเหตุของความไม่สงบทางสังคม และความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ราคาอาหารและพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น ได้จุดชนวนให้เกิดการประท้วงในศรีลังกา ตูนิเซีย และเปรู โดยนอกจากนี้ในประเทศร่ำรวยก็เจอผลกระทบเช่นกัน เช่น ชาวอังกฤษเกือบ สิบ ล้านคน ลดการบริโภคอาหารในเดือนเมษายน และฝรั่งเศสวางแผนที่จะออกคูปองอาหารให้กับครัวเรือนที่ยากจนที่สุด และอัตราเงินเฟ้อที่นำโดยราคาอาหารและพลังงาน เป็นปัญหาการหาเสียงทางการเมืองของสหรัฐที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของที่นั่งในรัฐสภา ซึ่งในส่วนของประเทศไทยนั้นคงจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากทั้งราคาหมูที่เพิ่มขึ้นจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเป็น สองร้อยห้าสิบ บาท และแตะ สามร้อย บาทไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้ ส่วนไก่ ปลา ผักสด ก็แพงขึ้นแบบก้าวกระโดด ส่งผลให้ร้านค้าจำนวนมากต้องติดป้ายขอขึ้นราคาอาหาร เนื่องจากวัตถุดิบแพงขึ้นจนไม่สามารถแบกรับต้นทุนที่ราคาขายแบบเดิมได้ และยังไม่รวมแก๊สหุงต้ม แอล พี จี ค่าโดยสารรถสาธารณะ ค่าทางด่วนที่ขยับขึ้นราคาตามในขณะที่รายได้ประชาชนนั้นยังคงเท่าเดิม ซึ่งสาเหตุของวิกฤตอาหารโลกมาจากอันดับแรกคือผลพวงจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ซึ่งสาเหตุที่ราคาอาหารทั่วโลกนั้นแพงขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดมาจากราคาวัตถุดิบทางการเกษตรที่นำมาใช้ประกอบอาหารปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวสาลีในเดือนมีนาคมปีนี้ที่ปรับตัวขึ้นกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมปีที่แล้ว หรือจะเป็นราคาข้าวโพดที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาวัตถุดิบทางการเกษตรปรับตัวสูงขึ้น คือผลพวงจากภาวะความขัดแย้งระหว่างประเทศ ดังนั้นหลายประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาหารและปัจจัยการผลิตทางการเกษตรจากรัสเซียและยูเครน อาทิมองโกเลีย อาร์เมเนีย อียิปต์ เยเมน ลิเบีย ปากีสถาน ตุรกี จึงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่งบางประเทศอย่างเช่นเลบานอน ถึงขั้นต้องร้องขอความช่วยเหลือกู้จากธนาคารโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อนำมาอุดหนุนค่าอาหาร โดยเฉพาะขนมปังและธัญพืชให้แก่ประชากรในประเทศ โดยโครงการอาหารโลกหรือ World Food Program ระบุว่าหากความขัดแย้งระหว่างประเทศยังดำเนินต่อไป อาจนำไปสู่ภาวะข้าวยากหมากแพง ประเทศต่างๆ จะค่อยๆขาดเสถียรภาพ และการอพยพจะนำไปสู่วิกฤตอื่นๆต่อไปอีก อันดับถัดมาคือราคาปุ๋ยแพง ซึ่งขณะนี้เกิดปัญหาการขาดแคลนปุ๋ยทั่วโลก เนื่องจากรัสเซียนั้นเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบที่ใช้ในการทำปุ๋ยรายใหญ่ อาทิโพแทชและซัลเฟต ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบการขนส่งปุ๋ยดังกล่าวไปยังต่างประเทศ อันดับถัดมาคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นตกต่ำลง เนื่องจากภาวะโลกร้อนทำให้อากาศในหลายประเทศแปรปรวนอย่างหนัก ดังนั้นการเพาะปลูกพืชทางเศรษฐกิจในหลายๆประเทศจึงเกิดความเสียหายตามไปด้วยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ